สวัสดีครับตาสุบรรณฟาร์ม วันนี้พาเพื่อนๆมา ใช้เชือกรั้วไฟฟ้ากับฉนวนนะครับ ในการจัดการกับหญ้าปกติแถวบ้านผมเนี่ยจะใช้เครื่องตัดหญ้าตัด แต่พอได้ใช้งานเชือกรั้วไฟฟ้า แล้วก็มีฉนวนเนี่ยทำให้ เลี้ยงวัวง่ายขึ้นเยอะเลย นี่ก็ ฉนวนยิงใส่กับต้นไม้อะไรเนี่ย ตอนนี้ผมก็ ตอนวัวไปกินหญ้าแปลงหลังบ้านนะครับ ก็ ทำนี่ เดินชั่วไอเชือกรั้วไฟฟ้ามาตั้งแต่คอกวัว มันเชือกมันเบาครับทำให้เราใช้เสา ไม่เยอะนะครับ เนี่ยระยะเสาก็น้อยนะครับ ไป ไปกินหญ้ากัน อันนี้ก็เปิดให้เข้าได้สักวันสองวันละ เนื่องจาก หญ้าด้านด้านหลังมันเป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ ที่ผมไม่ค่อยได้ตัดทำให้มันมีพวกหญ้าธรรมชาติต้นสโหนอะไรเนี่ยขึ้นปนเยอะ แล้วก็ตอนนี้มันเข้าตัดไม่ได้ครับฝนตก ก็เลยปล่อยให้เขาเล็มไปเลย จะได้เหี้ยนๆแล้วค่อยมาใช้เครื่องตัดหญ้าตามเก็บทีหลัง ก็เดินไปครับสองข้างรั้วเป็นเชือกนะครับ ยิงฉนวนใส่กับต้นไม้บ้างเสาบ้างนะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ แม่บ้านผมเป็นคนทำพอดีเขาช่วงนี้เขาไม่ได้ไปสอนนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด แต่ผมยังต้องไปทำงานอยู่ นะครับ ก็เป็นแค่ชั้นเดียวนะครับ คือมันเป็นสีขาวแดงนะ มันวัวมันก็เห็นได้ชัด แล้วก็มันก็เคยโดนไฟจาก เชือกตัวเนี้ยมันค่อนข้างแรงนะครับ วัวก็เลยแค่ชั้นเดียว มันไม่มุดไม่โดดครับ นี่ก็ปล่อยมันเลยเลย แนวต้นไม้ต้นสักทองเนี่ย ก็หญ้าแพงโกล่าก็ไม่ค่อยงอกนะครับ เนื่องจากมันอยู่ใต้ร่มไม้ โซนนี้ก็จะเป็นมีเคยปลูกกินนีสีม่วงนะครับ กินนีแล้วก็กินนีสีม่วง มันก็ยังหลงเหลือเป็นตออยู่นะครับ นี่ก็แพงโกล่าก็งอกเยอะอยู่นะครับ เนี่ยมีแต่แพงโกล่าทั้งนั้นเลย มันอายุเยอะแล้ว ผมไม่ได้มาตัด พอไม่ได้มาตัดนานก็ต้นสโหนขึ้นยาวมายาลาบก็ยังมี ปีที่แล้วรกกว่านี้อีกนะครับ ก็มาได้ตัด สามสี่รอบนะครับ เนี่ยก็ต้นสโหนไซส์ขนาดนี้ยังไม่แก่วัวอย่างชอบเลยครับ เดี๋ยวดูมุมกว้าง ก็ปล่อยเขาได้สักสองสามวันแล้วนะครับ แพงโกล่าหนาอยู่นะครับ หนาอยู่นะ คือถ้าแพงโกล่ามันหนามันล้มแบบนี้ มันก็ค่อนข้างที่จะให้เขาใช้เวลาเขากินหน่อยนะครับ มันก็จะเล็ม ที่จริงเขาชอบหญ้าเหี้ยนๆสูงสักประมาณหนึ่งฝ่ามือประมาณนี้จะกิน แต่ก็ปล่อยครับ มันไม่มีอะไรกินมันก็เล็มจนเหี้ยนนะครับ พอเล็มจนเหี้ยนเสร็จหญ้าอย่างหญ้า มายาลาบเขาไม่กินก็ค่อยใช้เครื่องตัดหญ้ามาจัดการอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างมายาลาบเนี่ย ก็สะดวกดีครับ ม้วนละห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ได้ห้าร้อยเมตรก็จัดการพื้นที่ได้เยอะอยู่นะ ก็ทำให้เราสะดวกนะครับ ก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่ง มันเดินง่าย มันเก็บง่าย พอเก็บก็ม้วนๆกลับเข้าม้วนเดิมนะครับ ก็ เหมาะที่จะเป็นใช้เป็นรั้วแบบ ชั่วคราวนะครับ เพราะว่า มันเป็นเชือกเนาะ จะให้มันมันทนถาวรเหมือนลวดก็คงจะไม่ใช่นะครับ มันก็คงจะต้องมีอายุการใช้งานของมัน ส่วนแนวติดรั้วนะครับ ติดรั้ว ฝั่งเพื่อนบ้านเนี่ยผมก็ใช้เป็น ถาวรไปเลย เป็นลวดเบอร์สิบหก แล้วก็ใช้ท่อน้ำ พี วี ซี ท่อน้ำ พี อี นะครับ ยิงใส่กับไม้ไปเลย หรือจะใช้ ตะปูตอกก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะมี แต่ว่า มันก็สู้ฉนวนตัวนั้นไม่ได้นะครับ แต่ก็พยายามเช็คบ้างนะครับ ถ้าไฟจุดไหนมันลงกาวเยอะก็มาเปลี่ยนฉนวน ตอนนี้ก็ ปล่อยแบบนี้ไปก่อนนะครับ ไฟก็ยังแรงดีอยู่นะครับ ไม่มีวัวออก แต่ถ้ามันอ่อนนะครับ วัวพวกนี้มันถ้าเริ่มไม่มีหญ้าแล้ว มันก็จะเริ่มหาที่ไป มันก็จะเริ่มมาลองลวดไฟฟ้าแล้ว ถ้าไฟไม่แรงพอไม่อยู่ มันก็จะมุดเลยนะครับ แต่ถ้าไฟยังแรงอยู่ก็ถอยประมาณนี้ รู้ดีนักนะครับ ที่ผมกลับมาใช้เป็นพวกไอ้ น็อตตะกูเนื่องจากว่าเวลาเราจะรื้อถอนเนี่ยมันง่ายนะครับ ถ้าเป็น เอ่อ ตะปูเวลา ทำงานติดตั้งมันก็ง่าย แต่ว่าเวลาจะถอนกลับมาใช้งานใหม่ มันตะปูมันเป็นสนิมมันก็ถอนยากนะครับ ก็ประมาณนี้พอให้เพื่อนๆได้เป็นไอเดียนำไปประยุกต์ใช้ นะครับ มีรั้วไฟฟ้าทำให้เรา เลี้ยงวัวง่ายขึ้นครับ ประหยัดเวลาด้วย แทนที่จะมานั่งเฝ้าวัวทั้งวัน เราก็ปล่อยวัวเข้าแปลงก็ไปทำงานอย่างอื่นในไร่ ไปดูอ้อย ไปดูข้าว ไปดูมันอะไรได้นะครับ ตอนนี้ก็ ผมเอาวัวจากที่นามาอีกสี่ตัว นะครับ เพื่อจะมาหย่านมที่บ้าน ที่แรกว่าจะต้อนมาทั้งฝูง แต่ว่า ทั้งหมดมันยี่สิบเอ็ดตัว คอกแตกแน่ๆครับ คอกอยู่ที่บ้านรองรับมันได้แน่ๆ แล้วมามันก็ต้องมาชนกันเพื่อจะ จัดลำดับในฝูงใหม่ ก็เลยจ้างรถเขาขนมาดีกว่า แล้วก็ได้วัวมาใหม่อีกหนึ่งตัว ตัวนี้เป็น ธนาคารโคกระบือหมู่บ้านนะครับ ก็ไปลงทะเบียนไว้เขา อันนี้ไปจับทะเบียนไปจับฉลากรอบแรก โชคดีหน่อย <laughs> ได้มาเลยนะครับ ก็ได้ตัวนี้ เป็นวัวผสมตัวนะครับ ยังไม่ผสมเทียม แต่หน่วยก้านใช้ได้อยู่ เป็นวัวที่สูงอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาปรับปรุงผสมเทียมต่อไป เมื่อวาน ฉีดยาถ่ายพยาธิครับ พวกที่มาใหม่แล้วก็ตัวนี้ นะครับ ไอตัวนี้ได้ประมาณสามร้อย สามร้อยห้าสิบกิโล ผมใช้เทป เทปวัดนะ เทปวัดประมาณสามร้อยห้าสิบโล แต่ไอตัว เอ็ม ยู พี เอ็ม ยู พี ศูนย์หนึ่ง ตัวเนี้ย ตัวเตี้ยกว่านะครับ แต่ว่าเทปวัดได้ถึง สามร้อยเก้าสิบ กิโล ต่างกันตั้ง สี่สิบ กิโล ซึ่งดูแล้วไอ้ตัวนี้มันสูงใหญ่กว่า แต่ไอ้ตัวนั้นมันเตี้ยตามสไตล์ของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก มันเตี้ย แต่ว่าเหมือนเหมือนมันตัวหนากว่านะครับ เลยที่แรกผมคิดว่าไอ้ตัวนี้หนักกว่าแน่ๆ ไปมาไอ้ตัวเนี้ยหนัก ตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับ น่าจะทะลุ สี่ร้อย ไปเรียบร้อยแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยผสมมาแล้วผ่านรอบแล้ว นะครับ รอไอ้ตัวเนี้ยเป็นสัตว์อยู่ แต่ว่ายังเป็นสัตว์เงียบอยู่ ก็เลยยังไม่ได้ผสมนะครับ รอจับสัตว์อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็มีหลายตัว ตัวนี้ก็ ปีนป่าย ตัวนั้นก็ปีนป่ายเห็นไหม หลังลายๆเนี่ย มี อาจจะเป็นสัตว์หรือตัวอื่นปีนป่ายก็ได้ ส่วนพวก เอส เค สี่สามสาม เข้ามาใหม่ก็น้ำหนักอยู่ราวๆ สองร้อยยี่สิบ ไปหา สองร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ถามว่าอายุ เจ็ดแปด เดือนมันน้อยไหม มันก็น้อยครับ มันควรจะหนักกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมคนเดียวนะ วัว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตัว ค่อนข้างที่จะเกินกำลังในการตัดหญ้า ต้องทำเป็นแปลงปล่อยช่วยครับ ไม่งั้นเลี้ยงวัวขนาดนี้ไม่ได้ หรือไม่ก็ต้องใช้ รถตัดหญ้า รถ รถตัดหญ้าที่มีเครื่องช็อปนะครับ จะได้ ตัดหญ้าให้กับเพียงพอกับความต้องการของวัว ไม่งั้น วัวหย่านมน้ำหนักได้ขนาดนี้ไม่โอเคนะครับ แล้วก็ วัวที่อายุ หนึ่งปีสองปีนี้มันควรจะใหญ่กว่านี้มันก็ไม่ใหญ่นะครับ พันธุกรรมได้แต่ว่าอาหารไม่ได้มันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน อ่ะคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูระบบการจัดการรั้วไฟฟ้าการใช้เชือกรั้วไฟฟ้าและฉนวนครับ
That's how it goes.
คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Far from the others, close to each other. In the daylight, in the daylight, when the sun is shining. On the late night, on the late night, when the moon is blinding. In the plain sight, plain sight, like stars in hiding. You and I on, on, put two and two together forever will never change. Two and two together will never change. Nobody sees.